เฮ้ย
น้องมอส น้อง
เบใช่ป่ะ
เฮ้ยเออเออใช่ใช่
เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ย
ไปดิ
ฮอต
นอนกินเจอน้องเลย
ไปดีกว่ารีบไปดีกว่าส่งท้ายหน่อย
ไปไปทุกคนตอนนี้เราเจอน้องแล้วนะครับผม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยขั้วน้องเอง
ว้าวว้าวเจอแล้วว้าเพียเพีย
ว่าเจอเจอด้วย
เพีย
ขั้ว
ว้าวว้าว
เฮ้ยนั่นแหละ
มามาปื้อเลย
อันนี้ผมก็รู้สึกผิดนะทุกคนที่พาน้องเนี่ยไปนะน้องเนี่ยก็
ปื้อเลย
ใช่ครับก็
โดนยายปอบนะ
ปื้อเลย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 ไปทาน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 กลับมากลับมากลับมาดีเนี่ย
ดาเบเต็มที่นะครับ
รอบนี้คือปอบเนี่ยแรงเยอะมากเลยน้องมอสรับมือไม่อยู่
ใช่ ก็สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกๆคนเลยครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะตานะครับก็มาเมื่อเย็นเนี่ยเบสเนี่ยได้ลงมาตามผมกับจินดานะทุกคน
ใช่
ก็เนื่องจากว่าอะไรนะ
น้องมอสเนี่ยโดนยายปอบจับตัวไปนะเพราะว่าผมเนี่ย
ใช่ต
เอาของกินแล้วก็ขนมมาให้ยายปอบนะน้องเนี่ยอยากจะให้ผมเนี่ยพามานะครับผมแต่ไม่คาดคิดเลยนะว่าน้องเนี่ยจะโดนยายปอบเนี่ยจับตัวเข้าไปในป่านะครับผม
อ่าฮะ ครับผม อืม
ผมเนี่ยพยายามช่วยน้องแล้วแต่ช่วยไม่ได้พี่ตั๊กแรงมันเยอะมาก
ใช่ไหม
อืม
แรงเยอะจริงเนี่ยบอกเนี่ยก็ผมมันก็ไม่รู้ว่าตอนแรกก็ไม่รู้ว่าน้องมอสไปไหนพอมารู้ทีว่าน้องมอสเนี่ยไปกับเบสแล้วก็เบสเนี่ย เอ่อน้องมอสเนี่ยโดนยายปอบเนี่ยจับตัวไปแล้วก็พอรู้เรื่องนี้ก็คือรีบขึ้นมาเลยนะ
ใช่ อืม
ตอนตอน
ผมเนี่ยยังโดนนี่เลยยังมีรอยกัดเลยพี่ตั๊ก
มีรอยกัดเลยใช่ไหม
แต่มันเนี่ยรอบๆเนี่ยเจอไหม
อ๋อโดนยายปอบกัดเลยใช่ไหม
โอ้ใช่ใช่ โหดูดิช้ำเลยอะ
อืม โหพยายามช่วยอะไรรอบแต่ช่วยไม่ได้เลยต้องไปเรียกพี่ตั๊กให้ขึ้นมาช่วยตามเนี่ย
ก็คือเบส อืมก็คนเดียวคนเดียว
ไม่รู้ป่านนี้น้องเป็นยังไงบ้างนะ
คนเดียวก็อันตรายแต่น้องมอส ก็น่าจะเอาตัวรอดได้มั้งหรือเปล่าวะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ก็ไม่รู้นะก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเรารีบเข้าไปหาน้องมอสดีกว่า
ไป
ไป
ว่าป่านนี้เนี่ยน้องเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ไปเดี๋ยวเราไปดีกว่า
หน้าน้องอะไรไม่รู้ว่ายายปอบเนี่ยจะ ดุร้ายขนาดนี้นะทุกคน ตั๊ก
ว่า
ใช่อย่าลืมเลยทุกคนก่อนที่เราจะเข้ามาเราต้องไหว้ศาลด้วยนะ
กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะทุกคน
มาน้ำมอสปลอดภัยนะครับสาธุ
ขั้ว
ว่า
น้องมอส ขั้ว
ระวังนะนะยายปอบเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะพี่ตั๊ก นี่นะ ว่า
มอส
เออว่า
มอส ขั้ว
มอส
เจอไหมพี่นะ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูในป่าเลย ว่าดีๆระวังยายปอบเนี่ยอาจจะซุ่มดูเราก็ได้นะ เพื่อมันซุ่มดูเราแล้วก็กระโดดทำร้ายเราอย่างเงี้ย
อันตรายมากนะ ไปเบสเนี่ยนำไปในป่านะ ก็ผมก็เองก็ไม่รู้นะว่าเบสโดนอ่าโดนทำร้ายที่ไหนนะ
ว่า น้องมอส ลองลองแยกกันหาดิพี่จ๊ะ
วะ โหน้ำแรงจัดเลยวะ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยอะไรวะ อะไรแดงๆอะทุกคน พุ่งวะ พุ่งน้ำมา เฮ้ย เจอเปล่า
เราก็ได้เราก็ได้เอามีดหมอมาด้วยนะอยู่ในกระเป๋าพี่ตั๊กนะครับผม
ใช่
อยู่ในกระเป๋านะ
วันนี้เราไม่ได้มาตบเปล่านะ
มาเอามีดมามีดมาเลย
โอ้โหเลย
มีดหมอ
โอ้โหเลย
โอ้
โอ้แล้วกระเป๋าเนี่ย
อยู่ในกระเป๋า
โอ้ยกระเป๋านะ
ถ้าไม่จำเป็นจริงเราจะไม่เอาออกมาใช้นะ ก็เดี๋ยวมันอันตรายนะ
ระวังด้วยนะระวังยายปอบนะ ยายปอบตัวนี้มันเจ้าเล่ห์
เนอะ
โอ้ต้นไม้ดูดีนะมึง
แล้วหวังดีเอาของกินมาให้แต่กลับ ไม่หวังดีกับเราอ่ะ
ใช่
เจ้าเล็กเองเบ้แล้วก็ดูมาเลยเดี๋ยวเปล่าเนี้ย
ใช่ แล้วลองเข้าไปดูข้างในกันไหม
ตรงไหน
ข้างในนี่
ไปนู้นเลย
ไปลองไปดูครับขึ้นทาง
อันตรายนะเว้ย
จะไปลึกตรงนั้นด้วย อันตราย
ลองไปดูไว้ก่อน
น้องคุยกันไปแล้ว
ว่า
น้องมอส
ว่า
ว่า น้องมอสที่เธอเที่ยว
ทุกตอนนี้เราไม่รู้เลยนะว่าน้องมอสเนี่ยอ่า หายตัวไปที่ไหนนะโดนหรือว่าโดนจับไปตัวที่ไหนนะวันนี้เราอ่าตอนนี้เราก็เลย ออกตามหากันใหญ่เลยนะ ก็คือตอนนี้เป็นห่วงน้องมากนะ ผมเองก็ไม่รู้ว่าเบสเนี่ยพามาตั้งแต่เมื่อไหร่ พอมารู้ทีเบสเนี่ยก็วิ่งลงมา ตามผมนะ
น้องมอสอยากจะมาด้วยไงพี่ตาประเด็นอ่ะ
อ๋อตอนแรกมากันมาคนเดียวเหรอ
ใช่ก็อาจจะมาคนเดียว
เนี่ยบอกผมนั่งคนนะ
เวอร์ โอ้
ก็แบบ
หัวขว
เฮ้ย
อะไร
อะไร
มีเสียงอะไรลูก
ไหนไปดูดิ น้องมอสเปล่า
แถวแม่น้ำอะ
ไอ้นะ
แถวแม่น้ำอะ
ไอ้ขั้ว เออขั้ว
เจอป่ะ
แรงมากเลยนะ
ระวังนะระวังนะ น้ำก็แรงอะ ไม่เจอว่ะ เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
ฮะ
เมื่อกี้เสียงอะไรวะ
หูพี่ตั๊กฟาดหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ะเดี๋ยวผมฝากก็ได้
เราคืนนี้เราอย่าพักกันรู้ว่าพี่ตั๊ก ว่า เราจะไม่เข้าไปแล้วนะทุกคนเพราะว่ามันอันตรายนะข้างในนู่นอ่ะ
ไปลึกกว่านี้ไม่ได้แล้วพี่
ใช่
หาแถวนี้ก่อน
คือว่ายายยายบอกเนี่ยพาน้องมอสไปอยู่ที่วัดที่ยา
เฮ้ย
ต้องรอมัน
โอ้ทำกันวะ เดี๋ยวเราจะกลับไป
ใช่เหรอ
เจ็บน้ำ ไปไปไป
จะลองไปแยกหาดูแถวรอบๆบ้านแล้วบอก
หัว
บ้านนี้ไม่ใช่เลยครับ
ผมสงสัยแล้วผมจะลองมาดูข้างบนนะว่า มันมีอะไรหรือเปล่านะบนกอไผ่อะ ลองมาดูข้างบนก่อน ตอนนี้เรากำลังแยกกันหาทุกคนก็ เล็งกันหาน้องมอสใหญ่เลยนะไม่รู้ว่าน้องมอสเนี่ย โดนจับตัวไปที่ไหนนะ คือไม่รู้ว่าน้องมอสเนี่ยโดนจับตัวไป เดี๋ยวปอบเนี่ยจะเอาน้องมอสไปทำอะไรนะ อะไรวะนะ ใครวะ อ๋อไม่ใช่ ตกใจหมดนึกว่าคน อืมไม่ใช่นะคน ก็เบรกจินดาก็ไปหาทาง บ้านนะผมเองก็เข้ามาหาในป่า เผื่อน้องมอสเนี่ยจะนอนสลบอะไรอยู่แถวนี้นะ ผมไม่มั่นใจนะว่าน้องมอสเนี่ยอ่า โดนจับตัวไปตรงไหนนะ ก็เบสเนี่ยเป็นคนรู้นะว่าโดนจับไปที่ไหน ตอนนี้เราก็เลยแยกกันหา เจอป่ะ หัว คลื่นน้องเชียวอะ
นะ ตอนนี้ น้องฝนลงก็เลย อะไรจ๊ะ
เอาไงวะเนี่ย ไม่อ่ะ
ฮะ
ไม่อ่ะ
ว่า เอ้ยหรือว่าลงอยู่ข้างล่าง
แม่น้ำเหรอ
อ๋อ
เออว่ะ
เออนี่นะใช่ไหม
ไม่เป็นไร
แล้ว เมื่อกี้เมื่อกี้นี้ต้องขอกันเขาคงจำเป็นนะครับ
ไม่ใช่ว่าอยู่ข้างบนนะ
แล้วห้าดีๆนะ
ไม่ใช่อยู่ข้างบนนี่จบแล้วนะ ต้นไม้วะ เป็นไปได้ทุกคนเพราะยายปอบอาจอยู่บนต้นไม้นะเพราะผมเคยเข้าป่าแล้วไปเจอต้นไทรยักษ์อะเจอผีป่าเนี่ยมันอยู่บนต้นไม้นะ เพราะฉะนั้นเราต้องเราต้องระวังนะทุกคนเป็นไปได้หมดที่เราจะเจอ อ่ายายปอบเนี่ยอยู่บนต้นไม้ได้นะ อันตรายเราต้องระวังไว้ก่อน
พี่ตาคนนี้บ้าง
ว่า
เดี๋ยวเราไปขอตายายก่อน
ขอตายาย
เออขอตาตายายขอให้เราเจอน้องมอส
ขอตายายนะ
เออ
พอจะอ๋อเออลองขอดูไม่แน่นะพอเราหาทั่วแล้วยังไม่เจอเลยนะ
หาทั่วบ้านแล้วนะ
ลองขอตายายยายดู นี่
ขอที่นี่ไป
ตอนนั้นแค่เนี่ยวะ
ไอ้เจ้านี่ชุบพอพอพอคุยอ่ะ เรื่องชีวิตพ่อเลย เอาไง
มันที่ต้องให้ ผมจะตัดไปขอนะ
เดี๋ยวพี่ตาขอนะ ขอเป็นทางเจ้าป่าเจ้าเขาขอให้เราเจอน้อง
ไปดูที่
ให้เปิด
ดับเบิล
มอสไวๆ
ทางนะ
เกียว
ด้วยเถิดอะไรประมาณนี้ ยายเนี่ยน่าจะช่วยเราได้นะทุกคน
ก็หมดไปเยอะ
โบ แข่งเล่นศาสตร์อยู่ ตอนนี้นะพี่ตั๊กเนี่ยก็กำลังทำ การขอ คุณตาคุณยายนะ เนี่ย ไป เดี๋ยวหาหาอีกที
เราลองหาดู
หากันอีกรอบนึงไป
ขอละ ไปเหมือน
ก็ขอให้ตายายจะให้เปิดทางแล้วก็ให้เจอน้องมอสนะคะ
ว่า
เลยว่า ตอนนี้พวกเขาที่บอกเลยว่า
จะเจอบอกว่าเนี้ย
เลย
ไปอ่ะ ไปหาท่านนู้น
ฮะ แต่ว่าไม่ตัก
แล้ว
เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาทางรถไฟอีกรอบนึง
ไปนะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปหาฝั่งนู้นอีกรอบนึง
เห็นป่ะ
เออข้างในนู้นอะ เพราะว่าเราเราเนี่ยขอศาลตายายแล้วนะให้เปิดทางให้เราเจอน้องมอสด้วยนะ
ไปดิ ไปดู เพราะเราก็ไม่เออ
โอ้ความจำเป็น
เราหาทั่วแล้วเราไม่เจอ
จำเป็นนะ
เป็นไรนะ
จำเป็น
เจ๊เจ๊ เดี๋ยวเราพี่นะเดี๋ยวพี่เราต้อง
เราต้องอ่ากลางคืนอย่างเงี้ยเราต้องเกาะกลุ่มกันไว้นะ
ใช่
เราไม่รู้ว่ายายปอบเนี่ยอ่าจะทำร้าย
อาจจะซุ่มดูเราอยู่แถวๆนี้ก็ได้นะ
ใช่ ก็อาจจะซุ่มดูเราอยู่ก็ได้
เพราะเรามาเรามาทุกรอบก็โดนทำร้ายทุกรอบนะครับผม
อันตรายนะ
ระวังนะระวังหลังกันด้วยนะที่แบบ ที่เข้าไปยังเข้าได้จริง
ไม่รู้ว่าเราจะเจอหรือเปล่านะ แต่ว่าเราขอยามาแล้ว ว่า เฮ้ย
มอส เนาะ
เบใช่ป่ะ
เฮ้ยเออเออใช่ใช่
เฮ้ยเจอแล้วเฮ้ย
เข้าไปดิ
ฮอต
รอเมื่อกี้ไม่เจอน้องเลย
แล้วดู
เฮ้ย
ว่า
วะ
ว่า
มาใส่สินดูดู
วะ
ว่า
ว่า
มอส
ว่า ว่า
ว่า
เฮ้ยมึงแก้เชือกดิ
เฮ้ยแกเชื่อป่ะ
ทำไมนิ่งอะ
อืม เท่าไหร่ดิ
เดี๋ยวมองนะ เดี๋ยวไป
แข็งมากเลยเดี๋ยวใช้ไปไปชาไปเช็คด้วย นี่นะ เดี๋ยว
เอามา วะ ลิงยังเยอะมึงลิงยังเยอะจุน
ว่า
ดับมือพลาละ
ว่า ว่ากันนะ
วะ
ว่า เอาดีวะระวังระวังระวัง
เฮ้ย
ระวังยายปอ
วะ
ตายเลยค่ะ
เฮ้ย นี่น้องไม่ตื่นเหรอ
ฮะ
น้องไม่ตื่นอ่ะ
อะไร ว่า
รองเท้าน้องรองเท้าน้อง
ว่า
เกี่ยวเท้าน้องอ่ะโหประเด็นอยู่ใกล้ๆพวกเองอะไรวะเราก็เดินผ่านมานี้แล้วทำไมเราไม่เจออ่ะ
เฮ้ย มีไป
เราอาจจะโดนบางตาก็ได้นะทุกคน
พวก
ดีมาช่วยพวกนี้ ไปช่วยเลยดับมือพลาไปแล้ว ดับมือเกี่ยวพลา โอเค เมื่อกี้มา
ไปไปอุ้มน้องไปแล้วไปเดี๋ยวยายปอบจะมาทำร้ายเรา
เดี๋ยวผมอุ้มน้องมาเลยนะเดี๋ยวผมอุ้มน้องมาเอง
มา
ไปกินนะ เดี๋ยวก่อนที่ยายบอกจะทำร้ายนะก็รองเท้าอ่ะ เลย
ไป
ไปแล้วผมถือ
ว่า
ไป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 ผมดู
ว่า ไปดีกว่ารีบไปดีกว่าส่งท้ายหน่อย
ไปไปไปทุกคนตอนนี้เราเจอน้องแล้วนะครับผม ไป
เอาออกจากนี่ก่อน
อ๋อผมไปท่าไหนบอกเนาะอย่ามองจ้ะ ลองปลูกพี่ลองปลูกน้องมอนดิ พี่ท่า
ว่า
น้องตื่นยังพี่ตั๊ก
ว่า
น้องพี่อยากวะ ว่าว่า
น้องมอส
เสียงน้องเบามากน้อง ว่าเฮ้ย
อยู่ทางอยู่ทางครับ
แล้วเอาห่างจากบ้านจะไปเอาก่อน
มีใช้จักรยานไปช่วยได้
อะไรอยู่อยู่ใกล้กับแอร์ไหม
ลองใช้จักรยานมาตรงนี้แหละ ว่า ว่า ว่า
พี่ทาง
ไปทางพวกกันนะ ว่า
คุยทาง
น้องมันขยับไปนะ
น้องสามเมตรนะ
กลัว
ว่า
ไม่สามว่าน้องสามเมตรนะ
เฮ้ย
เฮ้ย น้องตื่นแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยกลัวน้องเอง
ว่าว่าว่าเจอแล้วว่าเพียเพีย
ว่าโจโจด้วย
เพีย
กลัว
ว่าว่า
เบอร์นั่นแหละ
ไปเลย
เบอร์นั่นแหละ
ว่าว่าเพีย
ภาษาเมภาษาเม
แบ๊ะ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 
เพีย
ไปใครวะ
ว่า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวภาษาเม
เรือตัวไปครับเบอร์นั่นแหละ
เฮ้ย เป็นไรวะ
เบอร์นั่นแหละพวก
มอสมอสเป็นไร มอสเป็นไร
เรามารับแล้วนะ
น้องตัวสั้นวะ
ใช่เหรอ
เฮ้ยไป
แล้วปอบทำอะไรเปล่าวะ ไปเดี๋ยวเรารีบกลับบ้านให้
ไปรีบกลับไป
ตัวน้องจะคุยน้องจะคุยไม่รู้เรื่องวะ
น้องเนี่ย ฮะ
ตัวน้องจะคุยไม่ยังไม่รู้เรื่อง
เพื่อ
ไม่ทุกคน
มี มีน้ำมนต์เปล่า
ไม่มีไม่มี เดี๋ยว ใส่กระเป๋าเลย
อืมของของจำเต็มอยู่แล้ว
ขว ไปขวไปเลย น้องตัวสั่นมากเลยขวไป ไป โอ้โห กลับเลย
รองเท้าน้องไปด้วย
ไปไป
ไปเลย
ดีนะเราเจอยายก่อนน่ะ
เยอะขึ้นเลย
ไปเราจะกลับละ
ไปเดี๋ยว
เออ
ไปเดี๋ยวเราไปออกไป เราต้องออกไปไกลๆจากที่นี้ก่อนนะ
ไปไปที่ไปว่า
ไปทุกคนเดี๋ยวเราออกจากที่นี้ก่อนนะครับผม
ไปกินน้ำน้ำมันต์เลยใช่ปะ
นี่นะครับทุกคน
เจอน้อง
ตอนนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะ
ตอนนี้นะครับ ใช่ครับผม เราเนี่ยก็ได้พาน้องมอสกลับมาบ้านแล้วนะ
ก็ ใช่เมื่อกี้เราก็อ่าได้ไปเอาน้ำมนต์ที่หิ้งพระแล้วก็จินดาเองก็ได้ไปเด็ด อ่าเนี่ยนะใบการ
การมะยมเอ้ย
ใช่ใช่
การไม่ใช่
การใบทับทิมนะ
ทับทิมเหรอ
ทับทิมได้ทุกคนก็ทับทิมเนี่ยเป็นสิ่งที่ขจัดสิ่งชั่วร้ายออกได้นะ
อืม
ใช่ใช่
อืม
ก็จะใช้อ่าการทับทิม
อันนี้น้ำมนต์นะทุกคน
ใช่ก็จะใช้การทับทิมเนี่ยผมกับน้ำมนต์นะเดี๋ยวจะให้ผมตุนน้องก่อนแล้วเดี๋ยวให้น้องกินด้วยนะ
อืม
เริ่มหมดเลย
เนี่ย
ไม่แท้
เยอะเยอะเยอะสิละ
ยังไม่แท้ที่นี่ที่เยี่ยมวะ
เยอะ
อ่า
ว่า
จินดาก็จะ
ว่า
ผมผมตัวน้องก่อนให้น้องรู้สึกตัวก่อน แต่น้องน้องรู้สึกตัวนะแต่ว่าอันนี้นะ
น้องไม่ค่อยมีเรื่องมีแรงนะครับผม
ใช่
ทางทางทางกลับมากลับมากลับมา
อืม
อันนี้ผมก็รู้สึกผิดนะทุกคนที่พาน้องเนี่ยไปนะน้องเนี่ยก็
ปื้อเลย ปื้อเลย
ใช่ครับก็
โดนยาย
ปื้อเลยปื้อ
ดา
ปอบนะ
เลยปื้อเลยปื้อเลยปื้อเลยไปทาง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 กลับมากลับมากลับมาที่นี่ว่าสิละ
เบเต็มที่นะครับ
รอบนี้คือปอบเนี่ยแรงเยอะมากเลย
ปื้อ
ใช่
น้องมอสรับมือไม่อยู่อ่ะ
ปกติน้องมอสไปน้องมอสจะนะจะแบบสู้ขาดใจนะแต่ว่ารอบนี้คือ
ว่า ว่า
น้องมอสรับไม่อยู่นะทุกคน
ว่าทางไป
ไม่ได้วะ น้องเหมือนน้องรู้สึกตัวแต่ว่าอ่าเหมือนน้องน่าจะยังไม่ค่อย
เหนื่อยนะ
เฮ้ยตัก
มีแรงนะ
ผมได้ละ
โอเท่ว่าเฮ้ย
ผมทำ กินน้ำเนี่ยโอเคโอเคโอเค
เสียงอะไร
ไม่รู้ เอ๊ะอืม
มันก็แต่เฉยสิ
โอ้โหตื่นแล้ว
ไม่ได้ว่า
บ้าอะไร ฉันน่ะมือน่ะมือฉันน่ะมือ
ใกล้ใกล้อะ ไม่ได้ว่า
อะไร
เหมือนน้องยังไม่ค่อยมีแรงนะเบีย
อืม
ไม่ไม่ตื่นหิวข้าวเลย เก็บหัว
โหตั้งแต่ เราขอไอ้อะไรนะตายายเนี่ย
อ่าขอสารตายายนะก็คือ ก็คือว่าอ่าตั้งแต่ขอสารตายายตอนแรกคือเราตามหาแบบทั่วแต่เราหาไม่เจอนะแต่ได้เราขอสารตายายนี่คือเรา
ใช่ครับผม
คือเจอตัวน้องเหมือนว่าสารคือตายายเปิดทางให้เราเห็นน้องตัวน้องนะ
อืมไอ้ทางนั้นเราก็เดินหลายรอบแล้วนะพี่ดา
เราเดินผ่านไม่รู้กี่รอบเหมือนกัน ก็เนี่ยน้องก็รู้สึกตัวนะแต่ว่าน้องคือแบบยังไม่ค่อยมีแรงอะ
นี่น้ำมนต์นะทุกคน
ว่าอ่าเราให้น้องกินน้ำหมดไปแล้วนะทุกคน
อืมแล้วก็เราก็แบบอะไรนะพลาแล้วนะ
อ่าเราผมตัวอ่าเลี้ยงขวัญน้อง
เรียกขวัญกลับมานะ
อืม
แล้วก็อ่า พยายามอันนี้นะ
โหดีนะยายปอบยังไม่เอาไปไหนอ่ะ
ก็เดี๋ยวคืนนี้จินดา พูดถึงน้องนอนในห้องเหรอ
นอนในห้องนอนในห้องนะ
แต่ว่าคืนนี้ ให้น้องนอนหิ้งพระไหมคืนนี้
นอนตรงหิ้งพระ
อืม
เดี๋ยวนอนกันสามคนเนี่ยเดี๋ยวนอนเดี๋ยวกูนอนด้วย
ใช่ไหม อ่าได้ได้โอเคนอนตรงหิ้งพระนะ
กูนอนเดี๋ยวเรารอกันสามคนเลยนอนเฝ้าน้องดูอาการน้องด้วยแหละ
ใช่
เพราะเบสเองก็วันนี้ตั้งใจจะนอนกับน้องมอสด้วยนะ
แล้วผมก็มานอนกับน้องมอนนะทุกคน
ใช่
เออเบกก็รู้สึกผิดนะเขาไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะคะ
อืม ใช่ครับ
น้องมอนเนี่ยก็อยากจะไปหาคุณยายนะอยากจะซื้อของกินมาให้น้องมอนก็หวังดีนะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่
หวังดีที่จะไปหายายนะทุกคนแต่ว่ายายปอบเนี่ยไม่หวังดีกับเรา
อื
เดี๋ยวตกนี้ร้ายมากเลยนะ
ผมพยายามเข้าไปช่วยแล้วแต่ช่วยไม่ได้ยายปอบแรงเยอะมากเลย
ก็ทุกคนเป็นน้ำมนต์นะ ไปเดี๋ยว
เราจะให้
เราจะให้น้องนะพักผ่อนก่อนนะแต่น้องรู้สึกตัวนะ
น้องนะ
อืม
น้องหิวข้าวด้วยหรือเปล่าลูก
เออทางมา ว่า
ให้น้อง
เนี่ยเนี่ยน้องขยับน้องเนี่ยน้องขยับละ
เดี๋ยวเราจะให้น้อง เดี๋ยวเราจะหาน้องให้กินข้าวกินปลานะ
ใช่ใช่
ใช่น้องขยับละว่า ว่านัมเบอร์อะไร ยังไงวะ อ๋อ
ไม่นะครับ
สวีเอาเมีย
น้องไม่มีแรงเลยนะ
เดี๋ยวเราหาข้าวให้น้องกินดีกว่าก็โอเคครับทุกคน
ก็เดี๋ยว
ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม
นี่นะ ครับผม